โอ้ยเช้ามากก็บ่มีหยังกินเนาะ หาเก็บผักก่อนนะ โอ้ย หาเก็บผักเก็บหยัง เอ้ยผักอีตู้นี่ หอมหอมถ้าในนึ่งปลาคือสิดีเนาะ อุ้ยหอมอีหลี เช้ามายังบ่มีแนวกินเลย ตาจัก ไปส่องปลาไปฮอดไสปานนี้ยังบ่มาเลย หาเก็บผักไว้รอก่อนจักสิได้หรือบ่ได้บุ เออ อยากกินฝนตกหลายก็ไปส่องปลาปานนี้ยังบ่มาเลย คือยากมาแท้ มาบ่มาก็เก็บผักไว้รอก่อนเลย <laughs> บ่แห้งบ่มีกับข้าวตกแห้งแห้งน้ำมันหลาก ปลาเพิ่นไปส่องปลาไว้ซั่นยังบ่มาเลยปานนี้ยายเก็บผักอีตู้ไว้รอแล้วนี่เอาไว้นึ่งปลาคอใหญ่ โอ้ย เดี๋ยวรอตาก่อน รอตาก่อนนะ หาเก็บผักรอตาก่อน เอ้ยผักอีตู้นี่นึ่งใส่ปลาแซ่บไปเด้อนี่ รอตามาก่อน ป่านนี้ยังบ่มาเฮ็ดหยังอยู่ เฮ็ดหยังอยู่
โอ้
เอาตามาแล้วนี่
เออ
ไหนใดบ่
โอ้ยปลาคอมันอยู่เลาะมันขึ้นมาจากใส่บัวดู
โอ้ เว้ยเว้ยเว้ยตาตามาตรงนี้ตา
ดู โอ้ย
โอ้ตาไปซ่องมานี่เร็วตรงนี้ตา
ไม่ได้ซอง
โอ้
มันขึ้นมาเมื่อกี้เดินมาเออ
มันบืนมา โอ้ ย
ดู
โอ้พี่น้องเอ้
โอ้
ยเอ้ยเอ้ยปลาคอใหญ่อู้ยปลา
เบิ้ง ดู ดู ใหญ่ปะ เบิ้ง
อู้ตายายเก็บผักไว้บ่พลาดได้นี่งั้น
บ่เฮ็ดบ่ขาวิเอาไปปล่อย
โอ้ โอ้ไหนไหนไหนดู
ดู
จะปล่อยยังไงของมากินเนาะเออเออโอ้เพื่อนๆเอ้ยมาดูมาเบอร์
เนี่ย บ่กล้าข่าวจน
ใส่ยายอุตส่าห์เก็บไอ้ใบนางรักรอ
โอ้ เนี่ย
โอ้ไอ้ตาให้ยายจับบังดู
โอ้ เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เบิ้ง
ยายอุ้มไหวบ่ เอ้ยอู้ตาคือหมานแท้เอ้ยพี่น้องเอ้ย
มันขืนมาเลาะทาง
ดู โอ้มันบิวมาเลาะทางว่าสั้นน้ำมันไหลเฮ้ยเฮ้ยตาคือแม่นตาคือหมานแท้
เอ้าคนหมาเนาะ
โอ้ โห หนักเท่าไหร่ตา
จัก
โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้มันดิ้นไปดิตาเดี๋ยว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 
ดิ้นอยู่เนาะ
โอ้
ป้ามีเงินแล้วพรุ่งนี้ก็ไปทำงาน
เฮ้ย นี่โอ้พี่น้องเอ้ยได้กินปลาแล้วตาให้พี่น้องดูก่อนนี่ปลาหมานตาหมานบ่นี่
หมาเนาะ
อู้ตาตาตาใส่ถังไว้เดี๋ยวมันไปโอ้เดี๋ยวยายไปเก็บ
ใครทำนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยตาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ยายเช็ดมือก่อน
เดี๋ยวฝนตกมันก็มาใหม่อีก
โอ้ยตัวใหญ่แท้ตา
ยาย ยาย
เออ
ไปตลาดจะค้าวกันเด้อ
ไปเฮ็ดหยังล่ะ
เอาเดี๋ยวก็รู้
ฮะ
ไปเฮ็ดหยังเดี๋ยวก็รู้ดอก
โอ้ไปรีบมาเด้อไปรีบมาเด้อ จินึ่งปลาไว้นี่น้ำมันจิแห้งเดี๋ยวจิกินปลาหมดนี้จากเด้อไปรีบมาเด้อ
เออ
อู้วันนี้ได้กินกล้วยหอมทอง อู้ยหนัก โอ้ยหนักแท้กล้วย กล้วยหอมทองวันนี้ ตามไปอยู่ยายนึ่งปลาไว้แล้ว โอ้ยจะกินกล้วยหอมทองก่อน ลูกใหญ่ใหญ่นี่ถ้าทองได้ ทำหน่วยกล้วยนี่ก็โอ้ ดีเด้นี่ อยากได้ใส่ทองเด้เออเดี๋ยวเมื่อคืนฝันว่า มีคนเอาของมาให้ไหมเออฝันดีดีคือจะได้ของดีว่ะวันนี้เออสร้างเถอะไอ้แค่ความฝันบ่ต้องไปสนใจหรอกกินกล้วยดีกว่ากล้วยหอมทองนี่ เฮ้ย กินกล้วยก่อนเขาว่ากินกล้วยทำอะไรมันเหมือนกล้วยกล้วย <laughs> เฮ้ยหน่วยใหญ่แต่ว่า กินก่อนบาดนี้ ว้าย กินกล้วยก่อนเด้อบาดนี้ กล้วยหอมทอง ถ้าท้องใหญ่เสร็จซ้ำนี่คือจะดีเนาะ เราจะใส่ให้มันสวยงามเลยเด้ กินก่อน โอ้ยแซ่บ โอ้อร่อยใช่ปะกล้วยหอมทอง
ยาย โอ้คือได้กินกล้วยหน่วยใหญ่แท้ ให้กินแน่หยัง
โอ้ยบ่ให้กินแล้ว
โอ้ย บ่ให้กินกับ
บ่ซอยกับซื้อเอ้ยบ่ให้กินแล้วบ่ซอยกับซื้อ
เดี๋ยวก็รู้
กินคนเดียวก็ได้ เจ้าบ่ได้ซอยใครซื้อ
ข่อยไปซื้อไอ้นั่นยิ่งคักกว่านี้อีก
ซื้อหยัง
เดี๋ยวเจ้า
บ่อยากซอยซื้อ
ข่อยไปซื้อทองมาเด้เมื่อวานนี่
ฮะ
ข่อยไปซื้อทองมา ตั้งแต่เขาได้กันมาจนเฒ่าจนแก่บ่มีของให้เจ้าจักเที่ยข่อยเลย
โอ้
โอ้นึกได้ไปซื้อทองให้ยายก่อนนะวะ
ทอง
ไปตลาดมาวานนี่เด้ ทาง
ทอง
ไปก่อนเด้อ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวตาเดี๋ยว
หยัง
ทองเออหรือเราฝันเมื่อคืน โอ้ตาย เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปเอาตามมาเอาเลย
เอาหยัง
ตามมาเอา
โอ้
เอา
นี่ให้กล้วย
เออทางนั้น เอาทองมาให้ยายเด้อ
เออเดี๋ยวเอามาให้
ทองหนักเท่าไหร่อะตา
45 บาท
อุ้ย โอ้ทางนั้นเอาไปซะเอาไปซะกล้วยเอาไปซะ
เอาไปเด้อ
เออเอาไปเอาไปไปไป โอ้ยเราจะได้ทองแล้ว ตาคือใจดีเดียววะหรือเราฝันดีเมื่อคืน เออเราฝันว่ามีคนเอาของมาให้ <laughs> เราจะได้ใส่ทองเดี๋ยว สำรวจดูคอตัวเองก่อน คอเรามันจะรับน้ำหนักทองไหวบ่วะทองเป็น45 บาท ดีใจดีใจดีใจ ดีใจตาไปเอาทองมาแล้วอู้ดีใจ จะได้ใส่ทองแหละ ตายังมีอุตส่าห์ คิดฮอดเฮาตั้งแต่เฮาแต่งงานใหม่ๆเด้นี่สิซื้อของขวัญมาให้แต่ก่อนก็บ่เอาทองมาให้ดอกเพิ่งมานึกได้ตินี่เออ
ยาย มาแล้ว
ไหน
ถ้าอยากได้หลับตาก่อน ถ้าอยากได้หลับตาก่อน
มาแล้วติทอง
มาแล้ว
เออเอาหลับตาหลับตาหลับตาจ้ะ หลับตาแล้ว
เอายัง
เออมา
อย่าเพิ่งเปิดนะ
เออโอ้ย
อ้าวทอง
ดีใจดีใจ
ไปก่อนเด้อที่นี่
เดี๋ยวตา
เดี๋ยวจังได
เนาะ ทอง
กระท้องตัวน่ะ
เออ
พุ่นเบิ่งอ่านเบิ่งตัวน้ำหนักมันน่ะ
ทอง โอ้ย
45 บาทบ่
45 บาท ทอง ใส่คอนี่นะ
เออ
นี่นะทองใส่คอ
เออ
โอ
ก็
้
เบิ่งอ่านเบิ่งเป็นหยังเขาเขียนไว้ทองอะไร
ทองม้วน
เออนั่น
45 บาท
เออ ทองม้วนบ่ล่ะ
ใส่คอได้ดิ
น่ะ
โอ้นี่นะทอง
เออนี่แหละ
แล้วใส่คอแบบไหนตา
เบิ่งยายยังให้ตาดูนี่ให้ตากระทองคือกันเป็นกล้วยหอมทองดู
โอ้ โอ้ ย มันใส่บ่ได้
ฮะ
อันนี้มันทองม้วนตา
โอ้กับมันทองคือกันเนาะ
โอ้ยเอามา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 คืนเลยเอามาเอามาคืนเลย
บ่แล้วบ่ให้แล้ว บ่เปลี่ยนกันแล้ว
โอ้
เปลี่ยนกันแล้ว
ตาเอาเปรียบกันนี่หว่า
เปลี่ยนกันแล้วบ่ให้แล้ว
ป๊า ดตายตายตาย เราเลือกอุตส่าห์ดีใจ โอ้ยตาคือเฮ็ด กับยายได้เหรอตา ป๊าดเนาะ โมโหแล้ว อุตส่าห์ว่าจะได้ใส่ทองสักหน่อย ทองม้วน45 บาท แต่มันก็แมนอยู่เด้ล่ะ45 บาทมันก็แมนอยู่
ตาบ่ได้ตอแหลเด้อ
<laughs> ใครฉลาด แล้วใครปึกมึงผู้ใดปึกกันแน่ ทองม้วน หนัก45 บาทตาก็บ่ได้โกหกเด้เนาะตา
เอาตาบ่ได้ตัวเด้
โอ้
แม่นบ่
มานี่ดูตา
เนาะเจ้าใส่บ่ได้เจ้าก็เอาใส่ปาก ใส่คอบ่ได้
เอาไปกินเองเลยอันนี้มันทองกินมันทองม้วน
มา เจ้
มันบ่แม่นใส่คอ
โอ้ก็ได้
เอ๊ะตา
ยินเขาว่าทองเนาะ
ไปเลยไปไกลๆเลยโอ้เราอุตส่าห์ดีใจว่าจะได้ใส่ทอง
ไปแล้ว หนีก่อน
หนอตานี่ ไม่ได้หรอกกินกล้วยดีกว่า โมโหละ กินกล้วยหอมทองดีกว่า บ่กินดอกทองม้วนไปเลย ใส่คอบ่ได้หรอกโอ้ยตานี่
คือกูอยากหัวเราะดิกูตัวคนใด
ตอแหลเดี๋ยววันหลังยายจะไปซื้อเองดอกหนัก100 บาทเลย ไปกินห่อหมกปลาดีกว่านึก หนึ่งปลาไว้อู้บ่แม่นไหมเดี๋ยวจะไปดูกัน ตาตอแหลน่ะไปดีกว่าไปดู โอ้ยเนาะ ชีวิตยายเอ้ย ชีวิตยายดวงโชคยายเนี่ยมันเป็นจั่งซี้บ่จะอยากใส่ทองแต่ละเทื่อนะได้ทองม้วน เออ ตาก็สร้างเฮ็ดกับยายได้เนาะ เมื่อใดยายอุตส่าห์ใส่เสื้อคอกว้างๆว่าเอาไว้ใส่ทองหนัก45 บาท เออเนาะ <laughs> แต่ก็ยังดีเนาะ ถึงยังไงก็ขอบคุณตาหลายๆเด้อ ยังอุตส่าห์นึกถึงยายซื้อทองมาให้ยายใส่ ว้าด มันก็บ่แม่นของปลอมเด้นี่ มันทองจริงเนาะ ยายจะลองกินเบิ่งก่อนนะ มันไม่ใช่ของปลอมนะมันของแท้ จะว่ายายกับจะว่าตาก็บ่ถูกเนาะ ยายก็ ตาก็ซื้อมาถูก โอ้แล้วจะแกะยังไงดิ โอ้ยหาแนวแกะก่อนเด้อบาดนี้โอ้ยเนาะ แกะยากแกะช้าแท้ โอ้ยเนาะ อุตส่าห์เราฝันดีเนาะ อุตส่าห์เราฝันดีว่า เออ เราก็ฝันว่ามีคนเอาของมาให้ ที่จริงถ้าฝันไว้นี่ มันก็ดวงดีเด้ มันจะได้สิ่งของที่เราอยากได้เนาะ <laughs> ก็อยากจะหัวตะๆให้เป็นระยะๆก็ใส่ของเด้ ผลสุดท้ายได้กินทองม้วน โอ้ยเนาะ น่าจะเป็นทองแท้แน่พอให้ยายได้ใส่นี่ยายก็ใส่แต่สายดำๆนี่ โอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอกาสหน้ายังมี งวดหน้าเราต้องฝันให้มันดีกว่านี้ แสดงว่าเราฝันผิดพลาดไปเมื่อคืนนี่โอ้ยเป็นวันพระนำแหละเมื่อคืนนี่ เนาะมันเป็นวันพระนำเมื่อคืนนี่ สะพอฝันมันคลาดเคลื่อนไปอะ <laughs> มันเป็นวันพระ เออ มันฝันบ่แม่นเนาะวันพระ โอ้ยช่างมันเถอะ มันเป็นวันพระมันเลยฝันคลาดเคลื่อน เออ ฝันไม่แม่นเลยน่ะ เออ ฝันว่า ได้สิ่งของมันก็แม่นอยู่นี่ได้ทองดูไปหยังเออเนาะ เพื่อไปให้เป็นการเสียเวลาน้ำใจของตาที่ซื้อมาให้เอาละ ลองชิมดูสักหน่อยดิ ทองหนัก45 บาท <laughs> <laughs> ทองแท่งได้นี่ เออ มันเป็นทองแท่งเด้นี่ เออ ตาก็ซื้อมาไม่ผิดดอก ตาแกก็ซื่อสัตย์กับยายอยู่ แกอุตส่าห์เป็นห่วงยายเนาะ ว่าสิซื้อทองมาให้ใส่ แต่มันเป็นทองเป็นแท่งดีนี่ เออ กินดูก่อนบัดนี้ บัดหลังจะได้ไม่ฝันไม่พลาดดอก วันนี้กินก่อน อ๋อ <laughs> เออ เออ <laughs> กรอบดีเลยล่ะ เออ อู้ กรอบดีเว้ย ยังกรอบเลย ทองมันกรอบจะซี่เองเนาะ มีเม็ดงาด้วยนี่ สะหยะเลยนี่ ดำปึ๊ดปืออยู่ พอมันแก้วมังกร ดู ดู แซ่บเว้ยปานใด <laughs> ทองมันแซ่บจังซี่เองเนาะ แซ่บ แซ่บ เดี๋ยวจะเอาไปเก็บไว้ ของที่ระลึกตา วันนี้ฟ้าฝนมืดครึ้ม จะตกได้ตกดีแท้เนาะ บัดจะตก ตกบ่มีมื้อหยุดเด้ เออ บ่เป็นไร กินทองก่อน ค่ะ เออ แซ่บเลย แซ่บว่ะ เอาไปให้ตากินดีกว่า ให้ตาลองกินสิ ทองตา ให้ตาลองกินสักหน่อยสิ ว่าจะกินได้